ครับผมวันนี้นะครับผมมาพบกับ Canon นะครับ เอ็ม พี นะครับผมสองแปดเจ็ดนะครับตัวนี้เป็น Canon นะครับลูกค้าแจ้งมาว่านะครับผมหัวพิมพ์สีดำเสียใช้ไม่ได้นะครับเบื้องต้นก่อนที่เราจะ test เปลี่ยนหัวพิมพ์ให้ลูกค้าเราต้อง test ก่อนนะครับว่าหัวพิมพ์ใช้ได้หรือเปล่านะครับผมเบื้องต้นเราจะเปิดเครื่องก่อนนะครับผม พอเปิดเครื่องขึ้นมาเครื่องจะขึ้นเลขหนึ่ง standby นะครับ อีกอาการหนึ่งนะฮะอันนี้ผมเจอลูกค้าสอบถามมาบ่อยมากนะครับ ไฟสองตัวนี้ขึ้นกะพริบนะครับคือสองตัวนี้ขึ้นกะพริบนะครับคือปกติเนี่ยถ้าเราซื้อเครื่องมานะครับมันจะไม่มีแท้งมาถูกต้องไหมครับมันจะมีหัวพิมพ์มา ลักษณะนี้ครับสองหัว ก็คือถ้าเราปริ้นนะครับปริ้นเนี่ยปริ้นไปเรื่อยจนหมึกมันจะหมดนะครับในตลับเนี่ยครับชิปตัวนี้มันจะจำค่าที่มาจากโรงงานก็คือถ้าสมมุติเราไม่ต่อแท้งแบบนี้นะครับถ้าไฟมันกระพริบลักษณะนี้คือเราต้องเปลี่ยนหัวพิมพ์แต่ถ้าเราต่อแท้งนะครับต่อแท้งด้านข้างแบบนี้นะครับ คือหมึกนะครับมันจะไม่จำค่าหมึก หมึกที่เราต่อเข้าไปก็คือมันก็เลยแจ้งเตือนว่าหมึกหมึกหมดนะครับผมแต่ที่จริงก็คือมันก็ใช้ได้ปกตินะครับเพราะหมึกที่ในแท้งนะครับมันจะไหลเข้าไปแทนที่นะครับมันจะไหลเข้าไปในตลับนี้อยู่แล้วนะครับผม อาการนี้ปกตินะครับไม่ต้องตกใจนะครับยกเว้นไฟอะลาร์มขึ้นแสดงว่าเครื่องมีปัญหานะครับไฟสีส้มขึ้นตรงนี้แสดงว่าเครื่องมีปัญหา เราก็กดปุ่ม stop reset ตรงนี้ครับ แช่ไว้ให้ไฟสีส้มมันหายนะครับแต่ตอนนี้คือลูกค้าแจ้งมานะครับหัวพิมพ์ ใช้งานไม่ได้นะครับหัวพิมพ์สีดำนะครับผมเบื้องต้นเราจะเช็คหัวพิมพ์นะครับอันนี้ผมจะยกเครื่องขึ้นนะครับผม พอเรายกเครื่องขึ้นเครื่องจะไม่ทำงานนะครับผม เพราะว่าเซ็นเซอร์ตรงนี้นะครับ เห็นไหมฮะเซ็นเซอร์ตรงนี้มันไม่ได้ไปค้ำนะครับผมตัวข้างล่างนะฮะเซ็นเซอร์ตรงนี้เรายกขึ้นปุ๊บเครื่องมันก็เลยไม่ทำงานตลับ ก็เลยขยับมาอยู่ตรงกลางนะครับผมผมจะใช้ทิชชู่นะครับเหมือนเดิมนะครับผม อุดลงไปใน เซ็นเซอร์นะครับผมเพื่อที่จะให้มันเครื่องมันทำงานได้นะครับเพื่อเพื่อที่เราจะได้ test หัวพิมพ์เนาะ หลังจากนั้นเราจะ test หัวพิมพ์นะครับใส่กระดาษหนึ่งแผ่นนะครับ มากดปุ่มรูปเครื่องมือนะครับปุ่มนี้นะครับให้ตัวนี้เป็นรูปตัว A นะครับ เห็นไหมครับแล้วกดปุ่มถ่ายเอกสารสีดำนะครับ เดี๋ยวเครื่องก็จะทำการ test หัวพิมพ์นะครับ นี่นะครับ หลังจากเราเทสหัวพิมพ์ออกมาแล้วนะครับสังเกตสีดำนี่มีปัญหานะครับอันนี้ลูกค้านะครับแจ้งให้เปลี่ยนเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนหัวพิมพ์นะครับผมเดี๋ยวผมจะสอนวิธีเปลี่ยนว่าเปลี่ยนยังไงนะครับผม ครับอันนี้เราจะทำการเปลี่ยนหัวพิมพ์นะครับผมถ้าเราจะเปลี่ยนหัวพิมพ์แล้วก็อันนี้ถอดเซ็นเซอร์ขึ้นมานะครับให้ตลับขยับไปอยู่ตรงกลางนะครับผม อ่าพอตลับขยับมาอยู่ตรงกลางแล้วนะครับอันนี้คือตัว ตลับหมึกที่เราจะเปลี่ยนนะครับสีดำคือแปดหนึ่งศูนย์นะครับ เราซื้อมามันก็จะมีตลับแบบนี้มานะครับผม เห็นไหมครับ ปกตินะครับถ้าเราซื้อมามันจะไม่มีรูมานะครับเราต้องมาเจาะรูเองนะครับผมอันนี้เดี๋ยวผมจะแกะสติ๊กเกอร์ออกให้ดูนะครับ ว่าเราต้องเจาะตรงไหนเนาะ เนี่ยผมจะแปะไว้ที่ตัวเครื่องนะครับผม เห็นไหมครับมันจะมีรูตรงนี้ฮะ เวลาเราเจาะนะครับผมเราใช้สว่านนะครับเจาะเข้าตรงนี้นะครับ อันนี้ผมจะมีสว่านมือนะ แบบนี้ครับหรือจะใช้สว่านเครื่องก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับผม อันนี้ผมจะลองใช้สว่านมือเจาะให้ดูนะครับ มันไม่หนานะครับมันออกบางๆหน่อยนะครับตัว เนี่ยพอเราเจาะเข้าไปเห็นไหมครับมันจะมองเห็นฟองน้ำข้างในนะครับ จากนั้นเราก็จะมาใส่ข้อต่อนะครับ อันนี้เขาเรียกจุกยางนะฮะเรามาใส่จุกยางเข้าไปนะครับผม จุกยางอันนี้สามารถสั่งในเว็บได้นะครับมีลูกค้าทักมาถามใน ใต้คอมเมนต์นะครับอันนี้ซื้อในเว็บไซต์ได้นะครับ จุกซิลิโคนนะครับผมเขาเรียกจุกซิลิโคนนะครับเวลาจะใส่หัวพิมพ์นะครับบีบ บีบตลับนะครับเรายกขึ้นนะครับมันจะมองเห็นตรงนี้ใช่ไหมครับเวลาถอดนะครับผม ด้านข้างนะครับผมให้ปิดจุกก่อนนะครับผมจะยกนี้ขึ้นแล้วก็ปิดจุกเล็กนะครับ ปิดเพราะว่าถ้าเราไม่ปิดเวลาเราถอดตัวนี้ขึ้นมานะครับผมเนี่ย จุกนี้ขึ้นมาหมึกจะวิ่งย้อนเข้าแท้งนะครับผม พอเราปิดจุกหมึกจะไม่วิ่งย้อนนะนะเนี่ยเราก็ถอดหัวพิมพ์ออกมานะครับผม แล้วก็ ใส่หัวกลับเข้าไปนะครับผม นี่ครับ แทงลงไปเฉียงๆหน่อยนะครับแล้วก็ดันลงไปตรงๆนะครับ ระวังจุกจะขาดนะครับผม แล้วก็ถอดพลาสติกออกนะครับแล้วก็ใส่หัวเข้าไป นะครับแล้วก็ปิดตรงนี้ลงนะครับ จากนั้นนะครับผมเราก็ ทำการล้างหัวพิมพ์สักรอบหนึ่งนะครับผมคราวนี้เราจะเอาทิชชู่นะครับปิดเซ็นเซอร์ไว้เพื่อที่จะ ทำการไล่น้ำหมึกนะครับจากนั้นก็เปิดจุกตรงนี้ขึ้นมานะจุกเล็กนะ เปลี่ยนไม่ยากนะครับเปลี่ยนเองได้เวลาเราไปซื้อหัวพิมพ์กับร้านค้านะครับให้ร้านเขาเจาะรูแล้วก็ใส่จุกแบบนี้ไว้ก็ได้นะครับ อ่าจากนั้นนะครับผมจะทำการล้างหัวพิมพ์อ่าอีกอย่างหนึ่งสังเกตไหมฮะเวลาเราเปลี่ยนหมึกใหม่เข้าไปไฟจะไม่ขึ้นเห็นไหมครับ อ่าเพราะว่าหมึกตัวเครื่องมันจำค่าหมึกที่มาจากโรงงานอยู่นะครับเดี๋ยวเราใช้ไปไม่น่าจะเกินหนึ่งร้อยสามสิบแผ่นเดี๋ยวไฟมันก็จะกระพริบเหมือนตัวสีนะครับผม อ่าพอเราใส่ตลับเสร็จเราจะล้างหัวพิมพ์นะครับก็กดปุ่มรูปเครื่องมือให้ตัวเลขหนึ่งเป็นรูปตัว Y นะครับผม ดูนะครับ เป็นรูปตัว Y นะครับจากนั้นก็กดปุ่มถ่ายเอกสารสีตัวนี้นะครับ อ่าจากนั้นก็รอนะครับประมาณสักหนึ่งถึงสองนาทีนะครับให้เครื่องทำการไล่น้ำหมึกหรืออ่า ไล่หมึกดำที่เราเปลี่ยนนะครับให้เข้าในตลับนะครับผมเดี๋ยวเราหลังจากล้างเสร็จเดี๋ยวเราลองมาเทสดูนะครับว่าหัวพิมพ์จะออกมาเป็นลักษณะไหนนะครับผม ครับหลังจากที่เครื่องล้างหัวพิมพ์เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาเทสหัวพิมพ์นะครับก็เหมือนเดิมกดปุ่มรูปเครื่องมือนะครับให้อ่าเลขหนึ่งเป็นรูปตัว A นะครับผม นี่นะครับเป็นรูปตัว A นะครับ จากนั้นก็กดปุ่มถ่ายเอกสารสีดำนะครับผม คราวนี้เครื่องจะทำการเทสหัวพิมพ์นะครับ เห็นไหมครับเท่านี้ก็เรียบร้อยครับผม เราเปลี่ยนไปหัวก็ออกมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับจากของเดิมที่หัวลูกค้าให้แจ้งเปลี่ยนนะครับเห็นไหมครับหัวมันไม่ออกนะครับ แล้วพอเราเปลี่ยนเสร็จก็ใช้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หัวสีก็ออกมาครบนะครับผมเปลี่ยนเองง่ายๆนะครับลองดูนะครับผมส่วนหัวพิมพ์เวลาเราไปซื้อกับร้านค้านะครับให้เขาเจาะรูแล้วก็ใส่จุกยางให้เลยนะครับผมแล้วเราก็เอามาเปลี่ยนเองได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับในการเปลี่ยนหัวพิมพ์ของ Canon นะครับผม mp สองแปดเจ็ด นะครับผม ก็ถ้ามีประโยชน์ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วกันนะครับผมสวัสดีครับ